อู้หลังนี้ งามครับกุ้งงาม อ่าสี่หลังสุดท้าย อ่า สูตรดักกุ้งของผมครับผม ดักให้ติดฟังครับผม ติดฟังที่สุดเลยครับผม เพราะว่ากุ้งสิขึ้นมาหากินในอาหารตามฟังเนาะ ดักชิดชิดฟังครับผม และก็ดักพ่อถ่วมรอบพ่อครับผม พ่อถ่วมรอบกับพ่อ อย่าให้ลึกมากครับผม ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆครับผม ดักให้ ติดผิวน้ำครับผม สุดยอดเลยครับผม กุ้งเข่าดีครับผม อ่าโอเคครับผม เดี๋ยวเอาไว้รุ่นกันตอนมายามเนาะครับเนาะมื้อเช้า โอเคครับผมมื้อเช้าเจอกันครับ ชวบสวัสดียามเช้าครับผม มาแล้วกะละมังหมานมาแล้วครับผม <laughs> สิมายามกุ้งครับผม ดักกุ้งไว้เนาะทั้งหมดสิบสองหลังครับผม สิมาล่องมึงครับผม ปีใหม่แล้วสิหมานคือเก่าบ่ไอ้ท่านว่าครับผม จากปีที่แล้วครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหมานทั้งปีเลยครับผม มาปีนี้ก็ลุยคือเก่าแหละครับผม นะ มื้อนี้ ยามแล้วก็สิเทสดๆเลยครับผมเพราะว่าเหยื่อมันสิย่างอยู่เนาะและก็สิใส่ไว้ต่อครับผม รอบเย็นผมสิมายามอีกรอบนึง โอเคครับปะลุย หลังแรกหลังแรก อุ้ย หลังแรกครับผม สวดสวดโอ้เคอยู่ หลังที่สองครับ โอ้หลังที่สี่ครับได้หลายหน่อยหนึงครับ หลังที่สี่ หลังที่หาครับผม สวยงาม อู้หลังนี้ งามครับกุ้งงาม อ่าพอได้อยู่ครับผม เหลืออีกจากหลังวะสี่หลังครับผมเหลืออีกสี่หลัง ไปลุยครับผม อ่าสี่หลังสุดท้าย อ่าเรียบร้อยครับผม ผลงานของเฮาครับผมสิบสองหลัง โอเคท่อได้อยู่ครับผม บ่จวดจาดปันไดกะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ครับผม น้ำมันยังเย็นอากาศยังเย็นอยู่เนาะยังอยู่ หน้าหนาวอยู่ครับผม จำนี่กะ พอได้กินอยู่ครับผม สวดสวด โอ้สิบสองหลังกะโอเคอยู่ครับผมกุ้งงามๆครับผม กุ้งปีใหม่ครับผม <laughs> ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ กะหมานคือเก่าครับผม ครับ กะ สุดท้ายนี้ท้ายสุดนี้ก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่ติดตามกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีเก่าเนาะ จนปีใหม่ก็ยังติดตามกันมาและก็ขอให้ติดตามกัน ตลอดปีเลยครับผม ขอบคุณอีหลีครับผม ถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็คือสิบ่มีผมมื้อนี้เนาะ ผมก็ดันโดนทำคลิปมา ทำตามที่ทำได้แหล้วครับผมหาปูหาปลา ปีนี้ ลุยกันต่ออีกครับผม ขอบคุณครับ